เอาแล้วครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel นะฮะผมลืมไปเรื่องหนึ่งเว้ยนะครับเป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปก็คือเอ่อ fight style นะครับ fight style หรือว่าทักษะการต่อสู้นะในโลกแรกเนี่ยนะครับว่ามันมีที่นะครับที่เราสามารถไปเรียนได้นะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับโลกแรกเราสามารถเรียนขาไฟกรงเล็บสายฟ้านะครับหรือ water กังฟูได้นะครับหรือว่าจะเป็นเอ่อ combat นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะใช้เลยนะครับส่วนมากเอ่อเพื่อนๆเอ่อจะไป เล็งกันที่โลกสองมากกว่านะครับโลกแรกอาจจะไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่แต่ผมจะ มาเฉลยจุดนะครับว่าโลกแรกเนี่ยเราก็สามารถเรียน fight style นะครับขาไฟได้แล้วนะครับหรือว่าจะเป็นเอ่อหมัดสายฟ้านะครับหรือว่าจะเป็น water กังฟูได้นะครับโอเคนะครับเกาะแรกนะครับก็จะอยู่ที่เกาะเอ่อบาร์กี้นะครับตรงนี้นะครับเวลสามสิบนะครับถ้าเพื่อนๆเดินมาทางเข้าข้างหน้านะครับก็ให้เดินเข้ามานะครับแล้วก็ซ้ายมือนะครับซ้ายมือนะครับแล้วจะเห็นนะครับช่องแรกที่มีต้นไม้นะครับ นี่นะครับนี่จะเจอ Dark Step Teacher นะครับ นะครับจะเจอ Dark Step ก็คุยเขาได้เลยนะครับ <coughs> นี่ผมเรียนไปแล้วเห็นไหมครับเรียนไปแล้วนะครับก็จะได้ขาไฟมาครับก็จะได้ขาไฟมา นี่ครับ นี่นี่นี่ครับที่ต่อไปเราสามารถเรียนได้ตรงนี้ครับ นี่ครับ Electric Crow นะครับ นี่ครับ <coughs> นี่ Electric Crow อยู่ตรงนี้ครับที่ต่อไปนะครับที่สองนะครับ นี่เราก็สามารถเรียนได้นะครับ นี่นะครับ Electric Crow ครับเราก็จะมีกรงเล็บ เห็นไหมครับ นี่ไอ้เหี้ยมึงได้ขาไฟด้วยได้กรงเล็บด้วยเหรอ เท่เกินไปปะ ที่ต่อไปนะครับเป็นที่ที่เราจะเรียน water กังฟูได้นะครับในโลกแรก นะครับในโลกแรกนะ นี่ครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ในเกาะเงือกนะครับเราอยู่ในเกาะเงือกนะครับเอ่อทางเข้านะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่นะครับสามารถมาเรียน water กังฟูได้นะครับ นะนะครับ ก็นะครับเอ่อ ตรงนี้นะครับก็จะมีซาโบอยู่นะครับจะมีซาโบอยู่อยู่ไหนวะ จะอยู่แถวนี้แหละนะครับ มันจะเกิดทุกยี่สิบนาทีนะครับมันจะไม่เกิดตลอดนะครับ แต่ผมต้องรีหา ต้องรีเซิร์ฟหานะครับ อ่านี่นี่ครับจะมีซาโบอยู่นะครับนี่ซาบี้นะครับเอาไว้เรียนหมัดมังกรไฟได้นะครับนี่ซาบี้อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือตรงนู้นคือมาจากตรงที่เราเข้าโลกสองนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับก็ให้เพื่อนเข้ามาตรงนี้ช่องที่เท่าไหร่เนี่ยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับช่องที่ห้านะครับ ครับอ่ะเราสามารถเรียนมังกรได้นะครับก็นะครับทางเข้าตอนแรกอ่ะก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับก็จะอยู่ตรงนู้นเราจะก็จะเดินไปตรงนี้นะครับเดินลัดมานะครับ ลัดมาแล้วก็ลงนี่เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับมาเรียน God Human ได้ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ ปราสาทน้ำแข็งนะครับให้เรามุ่งหน้าไปที่ปราสาทน้ำแข็งนะครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับเราก็ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ครับมุ่งหน้าขึ้นไปเลยนะครับ ที่นี่เราสามารถเรียนขาไฟเวอร์ชันสองได้นะครับ แต่ผมจำชื่อไม่ได้นะมันชื่ออะไรนะครับแต่เราสามารถเรียนขาไฟเวอร์ชันสองได้นะครับ นะครับตอนแรกนะครับประตูตรงนี้มันจะไม่เปิดนะครับเราต้องเอากุญแจ ไม่จำจำไม่ได้ว่าสีแดงหรือสีฟ้านะครับเอามาไขนะครับตีจากบอสตัวนี้นะครับตีจากบอสเอาคิจิตัวนี้นะครับแล้วก็เอากุญแจมาไขห้องลับตรงนี้นะครับเราสามารถเรียนขาไฟเวอร์ชันสองได้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ Death Step นะครับ ที่เกาะกะโหลกนะครับเกาะกะโหลกนะ เกาะกะโหลกเนี่ย เกาะกะโหลกเนี่ยเราสามารถเรียนเอ่อคาราเต้กังฟูได้นะครับหรือว่าช้ากังหรือว่าช้าคาราเต้นะผมจำไม่ผมจำไม่ผิดช้าคาราเต้มั้งนะครับน่าจะช้าคาราเต้นะครับ จากผู้ชายคนนี้ได้นะครับเอ่อ นี่ครับ The Shark Man เห็นไหมครับนี่นะครับ Shark Man คาราเต้นะครับเราสามารถเรียนได้นะครับแต่ก่อนที่เราจะเรียนนะครับ เราต้องนะครับ หากุญแจนะครับหากุญแจ หากุญแจจากบอสตัวนี้นะครับเป็น water key นะถ้าจำไม่ผิดเป็น water key ครับ นี่นะครับ เป็น water key นะครับ หากุญแจที่ drop จากบอสตัวนี้นะครับแล้วก็เอาไปแลกแล้วก็บวก fragment นะครับประมาณกี่พันห้าพันนะมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับนะครับก็นะครับให้เพื่อนๆตรงไปนะครับออกจากแมนชั่นมาเพื่อนๆตรงไปนะครับขวามือนะครับ <coughs> นี่ครับนี่ นี่ครับนี่นี่นี่ครับ นี่คือที่ที่เรียนจะเรานี่คือที่ที่เราจะเรียนเอ่อ Electric Crow นะครับเวอร์ชันสองนะครับเราต้องทำ puzzle เขานิดหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ Electric Crow เวอร์ชันสองนะครับ นะครับเป็นหมัดสายฟ้าเวอร์ชันสองนะครับ นี่ อ๋อนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะครับเจอแล้วเจอแล้วนะครับเจอแล้วเจอแล้วนะครับนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ ต้นสองครับต้นสองนี่ตรงนี้ตรงนี้มันมีทางเข้าอยู่เห็นไหมครับนี่ เอ้ยเอายากชิบหายนะครับนี่นี่นี่ครับนี่นี่นี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่ทางเข้าเรียนกับหลวงจีนนะครับอยู่ล่างนะครับ โดดลงไปนะครับ <coughs> โดดลงไปอีกนะครับ นี่หลวงจีนก็อยู่นี่ครับ Ancient Monk ครับโอ้ย ครับเฮ้ยนะครับดูเหมือนจะเรียนสไตล์นี้แล้วนะครับนี่นะครับเราสามารถเรียน God Human ได้นะครับจากตรงนี้นะครับ เอา เห็นตรงนั้นไหมเพื่อนๆเห็นตรงนั้นไหม เห็นกรงล้อตรงนั้นไหมเราต้องไปตรงนั้นครับ อะไรบินผ่านไป นะครับเราต้องไปตรงนั้นครับเราต้องไปตรงนั้นโอเคนะครับ ขึ้นไปยังไงเนี่ย นี่นะครับ เอ่อเดี๋ยวเล็งก่อนครับ เดี๋ยวเล็งก่อนว่าจะขึ้นไปยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่ที่นี่เราสามารถเรียนมังกรทารอนได้นะครับ แต่เราต้องใช้ Fire Essence ด้วยนะครับ Fire Essence ก็จะเป็นไอเทมที่ drop จากตัว Death Knight นะครับ เราต้องใช้กระดูกสุ่มเอานะครับ ก็ค่อนข้างหายากเลยนะครับ ตัวตัวนี้นะครับค่อนข้างหายากเลยนะครับ โอกาสเกิดน้อยนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมก็ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สามารถเรียนมังกรทารอนได้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชอบ เอ่อการต่อสู้สไตล์ไหนนะครับ สไตล์หมัดคาราเต้หมัดมังกร God Human หรือว่าจะเป็นกรงเล็บสายฟ้า หรือว่าจะเป็นขาไฟของซันจินะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง TPGM Channel กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากมากดติดตามมาด้วยเยอะๆนะครับ ช่องเราขาดผู้ติดตามจำนวนมากเลยนะครับ เมื่อไหร่จะถึง สองพัน sub สักทีนะครับ อย่าลืมนะครับน้องๆช่วยฝากกดติดตามมาช่องพี่ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะว่าชอบหมัดอะไรนะครับ ส่วนพี่เหรอ ไม่หมัด God Human ก็หมัดมังกรนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย